สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไม้แผนสามของบริษัทเพจเคสองศูนย์ศูนย์ห้าซึ่งได้งานวิจัยมาจากมหาลัยจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นงานวิจัยถือว่าสุดยอดเลยในตัวนี้นะครับก็เป็นงานวิจัยที่โด่งดังแต่ส่วนใหญ่แล้วงานวิจัยที่ดังๆเนี่ยของมหาลัยจุฬานเนี่ยจะถูกวางไว้บนหิ่งซะมากกว่าวันนี้บริษัทเพจเคสองศูนย์ห้าได้เล็งเห็นนะครับในเรื่องของนวัตกรรมทางการเกษตรที่มีผลนะครับ ที่เกษตรกรเอาไปใช้แล้วลดต้นทุนได้จริงเดี๋ยวนี้วันนี้เรามาฟังรายละเอียดกันเลยนะไม้แผ่นสามนะครับก็จะมีคุณประโยชน์อยู่3อย่างหึ่งที่เกษตรกรชาวสวนนะครับชาวไร่ต้องการมีอะไรบ้างมาฟังกันอย่างแรกก็คือเป็นน้ําตาลหรืออาหารจานด่วนของพืชนะครับที่พืชผลิตได้ทางใบนะครับตัวเดียวกันเลยฮะตัวนี้ที่พืชผลิตได้ทางใบเพราะฉนั้นคุณประโยชน์ของมันก็คือช่วยเร่งทําให้พืชเจริญเติบโตได้ดีตรงที่ว่า นะครับกระนวนการสร้างอาหารนะครับมีอยู่แล้วนะฮะอยู่ในขวดนี้พืชที่ผลิตอาหารทางใบไม่พอเราสามารถที่จะฉีดไปช่วยเพื่อให้พืชเนี่ยนะครับนำอาหารจานด่วนที่ได้จากไม้แคนรเนี่ยเอาไปใช้เพื่อสร้างพลังงานหรือการเจริญเติบโต,ดตได้เลยนะครับคุณไดประโยชน์ที่2นะครับเป็นธาตุอาหาร14ตัวที่พืชต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุหลัก3ตัวธาตุรอง3ตัวแล้วก็ธาตุเสริมที่จําเป็นเนี่ยแตัว สิบสนะี่ธาตุนี้อยู่ในขวดนี้เรียบร้อยนะบบางคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสามารถเอาธาตุอาหารมารวมกันอยู่ได้นะครับเป็นนวัตรกรรมที่ทางมหาลาัยจุฬาเนี่ยเขาคิดค้นตัวคีเลตขึ้นมานะเพื่อไปห่อหุ้มธาตุอาหารแต่ละตัวนะครับไม่ให้มันดูดจับกันนะครับในโมเลกุลเป็นล้านๆ้านโมเลกุลที่มันอยู่ในในตัวขวดนี้นะครับมีธาตุอาหารทั้งหมด14ตัวเนี่ยอาจจะเป็นล้านๆ้านโมเลกุลแต่ไม่สามารถที่จะดูดจับกันได้เพราะมีคีเลตในการห่อหุ้มแล้วคีเลตข้อดีก็คือ เป็นตัวจับใบนะครับส่งธาตุอาหารเข้าสู่เซลล์พืชได้เป็นอย่างดีนะครับก็สามารถที่จะเธาตุอาหาร14ชนิดหรือ14ธาตุเนี่ยไว้ในขวดเดียวกันได้นะครับเพื่อให้พืชเจริญเติบโตได้ดีก็ใช้ขวดนี้จบแล้วนะครับแต่ก็เน้นฉีดทุกๆ15วันจะดีมากเพราะจะส่งพวกธาตุอาหารหรืออาหารเนี่ยเข้าสู่เซลล์พืชอย่างต่อเนื่องนะครับคุณประโยชน์ที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของฮอร์โมนพืชนะครับสำคัญมากเลยนะฮะ ฮอร์โมนพืชเพียงเล็กน้อยก็ส่งผลในการเจริญเติบโต,ตของพืชได้เป็นจํานวนมหาศาลเพราะฉะนั้นการผลิตฮอร์โมนในต้นพืชเนี่ยถือว่าเป็นส่วนสําคัญแต่จะดีกว่าไหมครับวันนี้เรามีฮอร์โมนให้ด้วยอยู่ในขวดนี้ซึ่งเป็นฮอร์โมนจริงๆนะครับที่มันติดมากับสาหร่ายทะเลลึกน,น,นั่นก็คือฮอร์โมนไซโทโคไคนินนะฮะตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสร้างรากแล้วก็ช่วยในเรื่องของการออกดอกเยอะมากขึ้นนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็จะใช้ในเรื่องของการออกดอกเพราะจะฉีดเพื่อกระตุ้นการเปิดตาดอกหรือสะสมการเปิดตาดอกใช้ตัวนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้อย่างต่อเนื่องและบ่อยครั้งนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการออกดอกอย่างปกติได้เองนะฮะวันนั้นก็ฝากไว้ครับรเกษตรกรที่อยากลดต้นทุนนะครับแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้จริงนะครับตัวนี้นะครับคุณนประโยชน์3อย่างถือว่าครบแล้วนะครับในเซลของพืชที่ต้องการนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาหารจนด่วนที่พืชต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารที่ครบเลย14ชนิดนะครับแล้วก็เป็นฮอร์โมนนะครับที่มีอยู่ในขวดนี้จริงๆ1ตัวนะครับโดยปกติเนี่ยฮอร์โมนพืชจะผลิตอยู่5ตัวอยู่แล้วนะฮะเราส่งธาตุอาหาร14ตัวเข้าไปพืชเจริญเติบโตมันจะผลิตฮอร์โมนได้อย่างสมบูรณ์5ตัวนี้ขึ้นมาได้เองนะครับก็ฝากหมายครับสําหรับเกษตรกร,กรที่อยากลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับวันนี้เรามีหมายแผน3ของบริษัทพีเคนะครับ 3ตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น 1, 2, 3ต้องใช้รวมกันถึงจะเห็นผลชัดเจนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ